บอกท่านแม่เจ้ากันทายเบิ่งอยู่เบิ่งหยัง
มื้อนี้น้ำมันขุ่นว่ะบ่เห็น
เริ่มแล้ว
เออ
บายดีเด้อ เห็นบ่
อือ
บายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้กลับมาใส่มองมื้อที่สอง มามื้อนี้กลับมาใส่มองมื้อที่สอง คลิปทำอิฐสิลงให้เบิ่งมื้ออื่นเช้าเด้อ มื้อนี้ อี พี สองใส่มอง มื้อนี้ก็มานอยู่พี่น้อง ยับขึ้น เล็กน้อยกัน ระวังนี่วะ วางหันมันอยากนั่นพวก อาบน้ำน้ำกันสำแรงเด้อ
น้ำครับมันเย็น
เดี๋ยวจึงสิไปนี่วะ ห้องขาดย้อนนี่ งาใหม่มันไง
น้ำฟัดมาแล้ว อ้ายขุยจิล่อนี่นะ
รถจิรอหลายห้องผลให้หลาย
นี่นะ มาใหม่สิมาขุด
อ๋อแต่เพียงพอ
ไม่หยังคำมักเลิก
เลิกได้บ่นี่
เจ้าก็บ่ใส่ตัดไปพุ่นซะ
ฮะ
กูบ่ใส่ตัดแล้ว
แต่ตามไปนู้นหันมันเลิก
อ๋อ
เลิกตัวนั่นนี่ล่ะ ย่างมาผิดคนจะรอหลาย
อยู่ในป่ามันนี่ อืมขุยจะรอลายเด้ มาขุดเอา อุ้ยเห็ดขาวนี่นะ มาสิเก็บเอา
ไปคนเบิ่งนั่นแหละเห็นขาว
ก็ไปหลายดอกดอกสี่ห้าดอก อันนี้ก็กำลังจูม บ่ได้ไปหาเห็ดบดเนาะเพิ่นว่าเห็ดบดออกเด้ โอ้จริงๆขอนนี้มันออกเพิ่นเก็บเอาเบิดแหม ก็สิแม่นออกโพดก่อนน่ะเพิ่นเก็บเอาเบิด โอ้ยคือไปไกลแท้ ขุยจะรอเกิดในป่ามันนี่ โอ้ขุยนี่แห้งใหญ่ นี่นะ ขุยจะรอไม่แต่ขุยใหญ่ๆ แล้วนะ
จะใส่เกือบมาอยู่
ใส่แล้ว
นี่พาเพิ่นมาเบิ่งควายจิหลอ ควายจิโปม
ขุยบางใหญ่
บางหลายหนึ่งแถวนี่ย่างเข้าไปนี่นี่
ก็นี่เด้นี่ก็ขุยบางใหญ่นี่นะ อยู่ในเงามัน
นี่ นี่ก็แม่นนี่อันใหม่ๆเลย
ไม่สิมาขุด สุก่อนเฮ็ดขาวออกในโคนนี่เพิ่นเก็บไปเบิด
น่ะควายนี่
หลายเนาะในป่ามันนี่
เด้อสวนมัน
มองแน่ น่ะมากระบกกับบักหลายนี่น่ะ
หลาย
โอ้
ควายหนึ่งควายหนึ่ง
คุยนี่แห้งใหญ่ คุยจิรอไปสังใหญ่แด้อ้ายมือใหม่จะมาคุด
ก่อนกัน
มองแน่
เท้านั่นโลกหูอยู่บอกว่า
แดงยังบ่ฮู้คันหูเขาก็มาคุดละ
ขอบคุณทุกคนเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชม อันนี้ก็สิเป็นสวนมันเพิ่นครับ เออ บ่ได้ใส่เกิบมา เออเออเหยียบน้ำ อันนี้ก็เป็นสวนมันฝรั่งเพิ่น ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม <laughs> สวนมันสวนกล้วย ไปทางใดเอ้ย
มันหัวนี่บักใหญ่ หนูกัดกิน
แม่หยังหนู หนูกัดหัวมัน
มันแดงขึ้นมานี่นะ มันบักใหญ่ หนูกัดกินนี่นะ มันมันแตกเถอะบ่นะ
อ๋อ เครือมันขึ้นเอ๊ะนี่นี่นี่
โหมัน
หัว อันนี้เป็นหัวหัวโผล่ขึ้นมาเลย
หนูเห็น
หนูมาแหน โอ้เป็นทางชุนๆอยู่นั่นนี่ เมื่อหน้าสิเอากับหนูมาใส่
ใส่มอง ได้บ้างได้เยอะ ยาวไปมาก
ควายจิรอก็มีในสวนมันก็ได้ควายจิโปม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ